สวัสดีครับ ผมนายณัฐดนัย ดวงรักษา ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนศึกษานารีวิทยา โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี เกรดรวมปัจจุบัน ห้า เทอมของผม สามจุดแปดหก ครับ ส่วนตัวผมมีลักษณะนิสัยที่ผมคิดว่าผมเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาต่างๆ แล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ เหตุผลที่ผมเลือกวิศวกรรมเครื่องกล เพราะเนื่องจากผมมีโอกาสได้เข้าศึกษาในสายการเรียนส่งเสริมความเป็นเลิศด้านเทคโนโลยี ผมจึงมีโอกาสได้เข้าแข่งขันหุ่นยนต์ตั้งแต่ช่วงต้นของมัธยมปลาย ทำให้ผมชื่นชอบในด้านวิศวกรรมที่มีการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล และก็ทฤษฎีที่มีความหลากหลายครับ ผมจึงได้เข้าค่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรี สาขาวิศวกรรมเครื่องกล ทำให้ผมได้รู้ว่าวิศวกรรมเครื่องกลนั้นไม่ใช่เป็นแค่การจับเครื่องไม้เครื่องมือ แต่เป็นการศึกษากลศาสตร์ต่างๆในเชิงลึก เพื่อศึกษาการเคลื่อนไหวของสิ่งต่างๆบนโลกนี้ครับ ซึ่งทำให้ผมเนี่ยชื่นชอบในสาขาวิศวกรรมเครื่องกล